ได้ของใหม่มาจากเซเว่นนะคะ เป็นมูสเค้กรสคิทแคทนะ นี่ เดี๋ยวเราลองมาแกะดู ว่ามันน่ากินขนาดไหนนี่สามสิบเก้าบาทนะจ๊ะ โอ้ย มันจะแกะยากขนาด มันไม่ยากหรอก แต่เราทำให้มันยากเองอะเทเด เทเด เทเดยังไม่ออกเลย ว้าว อึ๊ชะ นี่ หน้าตาน่ารักมาก <coughs> มีอันนี้ด้วย กินได้ไหมนะ น่าจะเป็นไวท์ช็อกโกแลตนะคะ นี่มันน่ากินมากจริงๆ เดี๋ยวมาชิมรสชาตินะ โอ้นี่นะคะ มูสเค้ก อันนี้ก็จะเป็นเนื้อมูส นี่ ชิมพร้อมกันทีเดียวเลยแล้วกัน สองชั้น อืมเนื้อมูสมีความแน่นๆหนึบๆ ไม่รู้ที่อื่นเขาหนึบแบบนี้หรือเปล่า ถ้าแช่แข็งอีกนิดน่าจะแบบ น่าจะกินแทนไอศครีมได้ อร่อย กินแล้วหยุดไม่ได้ ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่ามันมีความกรุบกรอบอยู่ข้างในด้วย ไม่รู้ว่ามันมาจาก อืม น่าจะมาจากตัวข้างบนนี่ค่ะ อารมณ์เหมือนเรากินคิทแคทแท่งอะที่มันจะมีความกรอบของเวเฟอร์นิดๆ อืม แล้วก็บรรยายแบบมั่วๆไป ไม่รู้เขาใส่มาหรือเปล่า อืม หรือว่าแล้วจริงๆมันเป็นแค่ตัวนี้ที่เป็นคิทแคทกันนะ ส่วนนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลตธรรมดาธรรมดา แต่มันอร่อยจริงๆนะ ใครไม่เชื่อก็ ไปลองชิม แล้วก็มาบอกด้วยว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ขอกินอันนี้ก่อน อ๋อ สีตกแล้วสีตก อืม อร่อยจริง สำหรับ KitKat Lover ใครชิมแล้วเป็นยังไง มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ส่วนตัวแล้วชอบมาก ไปหาลองกันได้นะ บ๊ายบาย อืม นั่นแหละ ตามนั้น